วว่าแม่เขาแก้วคอยเกิดประตู เจ้าบ่าวเจ้าเจ้าคงสมกันละนอโต ฟังเสียงเว้าดังมาใส่หูบ่อยากสิฟังแต่มันได้ ไปยืนอยู่เกมคอเลี้ยวมองไปฟ้าฟังหัวหัวใจน้องยางเมินมัวคิดถึงดอกบัวเมื่อเข้าบ้านเด่น น้องอยากไปหาหาแก้วตาด้วยตัวน้องเองคิดถึงเมื่อคืนเดือนเพ็ญใจห่อนเฮงคิดถึงจริงแท้ ห่างหรือไม่ไว้พี่มาให้เอาคงสุขแสนแม่นได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนานำมาให้เอาเห็นงามตำเท่าเบิ่งเจ้าบ่เปิดบ่เบื่อ ลำพันละมาออมาอ่อนลำพันละมาออมาอ่อนมาบ่ละขอตั้งใจไม่ปรากฏแต่ใจได้คิดถึงแต่เจ้าไปเบาพี่บ่ตกยับปรากฏลาตะวันแดงเกิดคนให้เป็นห่วงคุณบ่พี่เสียงไปมีมาโกรธเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้อง เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งแล้วพ่อบานเครื่องหนึ่งเก็บไม่แหละพระสื่อแจกเครื่องหนึ่งวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งเก็บไม่แหละพระสื่อแจกเครื่องหนึ่งพ่อบานเครื่องหนึ่งหมอลำเครื่องหนึ่งแล้วเขาวัดห้าร้อย เดี๋ยวจะเฝ้าก่อน มันไปวัดเครื่องหนึ่ง มันเป็นตามเพลงซื่อๆดอกตาเอ็มเอ้ยเป็นจังไดมาเนี่ยกินหลายเด็กขี้หน่อยกิน <laughs> กินหลายเด็ก กินหลายเด็กขี้ดอกกินหน่อยนี่ย่างเมื่อเพิ่นว่าขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บยาสุใดความไข่ยาสุมีเบียร์หันเอาน้ำบ่ได้ ให้อยู่ดีมีแห้ง พี่น้องดอนตะแบงน้อยนั่งอยู่ตาย ผู้ละหาพันพนันลาบ่เอาหลายดอก ให้อยู่ดีมีแห้งขอบบุญขอบคุณขอบหมูขอบใจพระอาจารย์ใหญ่ที่มาจากดอนตะแบงน้อยมาให้กำลังแห้งใจลูกหลานลูกเพิงลูกเทียนเพิ่นลูกติดลูกหาอาผู้ขานี่ละผู้หนึ่งเป็นลูกติดลูกหาเพิ่นก็ได้เนาะ โอ้ยอีแม่ลอยก่อยให้อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บยาตัวใดความไข่ยาตัวนี้เลยแม่เด้อ โดยตัวนี้กินน้ำอะไรเลยแม่ตัวนี้ โดยโอ้จับซื้ออาจับซื้อจับ ให้อยู่ดีมีแห้งนะแม่เด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดย เอา โดย เออ ดอนแต่แบงน้อยอย่าฟ้าเมื่อเด้อมานี่เด้อแจ้งจังเมื่อเด้อ มันนี่เรื่องกันเรื่องเรื่องมันก็จะยาวหน่อยนึงขึ้นมาซื่อๆนี่ล่ะมันมันขึ้นมาอย่างดอกต่างว่าอันพระเอกคนแต่งตัวเร็ว โดย โอ้ยอยู่ดีมีแห้ง โอ้ยเดินตะเบงน้อยอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อ อยู่น้ำลูกน้ำล้านหอดแกงหอดงงอยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อบ่ต้องย่านป้าดอกลูกป้าฮักเขียวละละ โอ้ยอยู่ดีมีแห้งแม่ก็ได้โอ้ยต่อยอด อายุดีมีแห้งนะแม่เด้ออามาเนี่ยเข้าสู่ช่วงลำเรื่องต่อก่อนผู้ขาขึ้นมาหยังมาว่าพึ่งพึ่งเพ่งเพ่งเพิ่นว่าอันตามว่าให้อันพระเอกเพิ่นนั่นแต่งตัวให้มันเรียบร้อยเพราะว่าเพิ่นยังแต่งตัวบ่ทันแล้วอยู่อาเข้าสู่ลำเรื่องต่อก่อนมาในเรื่องนี้มันก็ยาวแน่อาขอเสียงลำเรื่องต่อก่อนหน่อยเร็ว มันนี่จะพาจวดจะเบิดขึ้นแล้วมันเนี่ย ขอแต่ว่าดินบ่ไง
บัดนี้ผู้ฟังเอ๋ยเวลามันก่ายโมงทางคนทรงอยากฝ้าเปิดซะแล้ว คอนเสิร์ตจบเรียบร้อยเขามาต้อยใส่นิทาน หมอลำแท่งคำนี้ละท่านพวมสิอ่านนิทานไขยับเข้ามาได้ไหนอย่านั่งไก่ได้เลยท่าน วางผลงานในคืนนี้หมอลำดีสิได้เอ่ยเผยว่าจ่าต่อท่านผ่านขมเมาต่อผู้ฟัง จากใจจริงของทีมงานหมอลำแทงคำเด่นกระมวลขอเสนอในนิทาน สวรรค์บรรษาฟ้าลิขิตผู้ฟังเอ๋ยเรื่องนี้เกิดอยู่กับเขตจินเมืองโกสัมพีซะแล้ว มีพญาโกศลนางของเป็ดเจ้าส่วนว่าเมียคนเงาแม่จันทาเทียมที่นั่นผู้ฟังเอ๋ย มีลูกคือแก้วกุมารแก้วมงคลนี่แหละเจ้า อยู่น้ำแก้วอีแม่คิง ส่วนลูกบุญธรรมคือทองดีนี่แหละเจ้าเอาเรียงวมใส่ข้าเป็นลูกกำพร้ามาเป็นลูกบุญธรรมของพ่อโกศลในตอนนี้ บัดนี้ผู้ฟังเอ๋ยถึงเวลาได้นอนเจ้าแก้วกุมารเสได็เอ่ยเสแล้วเสได็เผย เปิดหน้าจ้าเว่าต่อผู้ฟัง แก้วกุมาร รับบทแสดงโดย พระเอกหนุ่มตามฝันเป้าเอราวัณมีไซมอบให้พี่น้องคนหมูหน่อย ในนิทานสวรรค์บรรษาฟ้าลิขิตติดตามชมรับฟังไล่แล้ว
ยังจำได้ไหมว่าหัวใครเคยหนุนตักพี่ เจ็บปวดดีเมื่อพี่ไล่ฟังข่าวคราวเจ้าแต่งงานแล้ว น้องแก้วเจ้าลืมรักเราเจ้าทุยได้นั่งซึมเศร้า ส่งความเหงา ใส่ทานตะวัน และขอ ให้สุขีมัน ขอ ให้อยู่นำกัน อย่ามี เมื่อมาได้ มน หากของนาง อย่า สุมีเรื่องบุญ บุญใส่สั่งความบ่ได้ น้องจึงได้จากอาย น้องจึงได้จากอาย สายแน่นจองบ่ถึงกา ร ความสัมพันธ์ก็เลยฟื้น ผู้อื่นเอา ไป นอน สอ เอามอบให้ เอฟ ซี นาวิธีวัสดุคน เอาบนมวนน้ำกันพี่น้องมานี่ ฝากดวงใจสอนเอาไว้ที่คานตะวันมอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคของความรักที่แสนละนองถึงใจพี่มันสิห้องจะหมดมองเนื้อทองจงเดิมโปรดเข้าใจ พี่ไปส่วนนั้นไม่ได้ เพราะพี่อายอายว่าไปแล้วเสีย แขกมาในงานเขาคงรู้ดีเหตุที่พี่เก็บพี่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมเสียเถิดเมื่อเจอดอกไม้ ใจกันแล้วคงบ่มีแววรับคืนมาใหม่แสนอะไรก็ได้แต่ห้องนอนให้เสมอนควรคิดย้อนอดีตเขาเคยเห็นเป็นแต่สงสารตัวแต่ผู้เดียวพันทาง ร่างเดือนแล้วที่น้องแก้วจากไปเจ็บปวดหัวใจเมื่อเคยขับมาทุกทีไม่นานน้องเขาคงขอแม่คนดีมาเป็นของพี่ เถิดหน้านุ่งเยา เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาคันเนื้อนวลคงสุขี รักน้อรักถูกปักน้องคนดี เมื่อน้องพี่ก็ยีใจ พี่แหลกลานทานตะวันจะอยู่ในทาน ตะวัน วัน คำอ่อนคำเขาเพียงวอนใจเจ้าคงเปลี่ยนคงเรื่องเสืออายรับไปสิ้นบ่เดือแม่เก็บแม่ก็คงเสือกับเขาเอาเธอนั่งจงสุขยามีนะเพื่อนแฟนของอายก็ยังมีพ่อแม่ถึงใจเป็นแพ้ก็ยังมีบ่ส่วนพ่อได้เห็นเขาแม่นหักน้องหนักหน่วงบ่ได้แม่นหักน้องหนักหน่วงบ่ได้แต่บ่ใจยังเขตเดืองที่ยังมีบาง ให้แต่งสา ที่คนไทย บอดจะค่อยผู้เดียวนี่ละ โดย เจ้าสำหรับมาเอาเด้อคณะกรรมการมาเอาคืนนี่เงิน เงินพี่น้องมันใส่มา โอ้ย งามหลายเด้ งามผู้สาวถูกสนสัน เอราวันของใส ด้วยดานา เหลวนี้ ทั้งไม่ยกน้องเอื้อยอาย ทั้งไม่ยกน้องเอื้อยอายเคยเสียไว้ แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้น้อง โอ้ยนา โอ้ยน้อง โอ้ย นา เดี๋ยวนี้ สิบนิ้วยกใส่เก้าน้อใส่เก้าก่อนสี่เก้าน้อขามไข่นั่นแหละ ขอฝากใจไว้นำแฟน ผู้สุขคนอยู่ทางเกียง เอราวันหันคนนี้มาอาศัยพวกพ่อแม่ เอาเอา โอ้
บ่แม่นกินได้ท้องแตก
โอ้ยผิดบอลให้ให้ซอยแกอย่าป่าทิมมันอิ่มพอ
จ้องวัดใส่มาค่ะพนองเนิน
แสนดีใจก็รอแสนดีใจก็รอเห็นแม่พอมาอุ่นนุ่นนั่นแหละ ลาบ่ลืมบุญบ่ลืมคุณ ถ้าโรงดังเด้อไปแล้ว เบื่อสุแนวที่จำไว้จำในใจเออเอ้ยบ่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นบทเรียน ที่ข้าลำแฟนเคยคำบ่ห่างลา
แนวนี้แหละกูบ่อยากมากูอยากเมื่อเด้
ฝากกันแม่ป้าน้อแม่ป้าสถาซอยเป็นแห่งใจนี่แล้ว ละบ่ยอมหนีไปใส่จังแม่ดีแท้น้อเจ้า ได้หาป้าน้อง เขา แต่หัวแดงมาเลี้ยงลำให้ดานดำได้อิ่มย้อนมีแห่งสู่บ่ต่อมา บุญคุณใหญ่กว่าฟ้านอกกว่าฟ้าแนวเปรียบบ่มีเหมือนนั่นแหละ แม่นายวันพันเดือนสิบ่ดื่มพระคุณทาน ลานขอเอาเสียงห้องเป็นทำนอง นี่ไปก่อน ลาแฟนเอ้ยแฟนคอยถนอมพ่อแม่เจ้า เอ้ย ทุกแรงเศร้า บ่ห่างลาโอ้ยเด้น้อง โอ้ย นา โอ้ยน้องโอ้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 ย ลา สิบนิ้วคอกราบมิตรที่แกนแฟนที่รอรับจับนิทานอยู่ในขนาดนี้ สมมตินามไปตามเรื่องเขาน้อยชื่อว่าแก้วกุมาร ซึ่งมีอายก็คือแก้วมงคลเกิดรวมกันแต่ว่าเล่านั้นเป็นคนอาย แก้วมงคลเป็นลูกเมียน้อยแก้วกุมารเป็นลูกเมียใหญ่ แต่แก้วกุม แต่แก้วมงคลเกิดก่อนก็เลยเอิดอายทั้งเจ้าเป็นสุวรรณ สำหรับแก้วกุมารบ่ฮู้ว่ากรรมเวรหยังเกิดขึ้นมาสายตาบ่เห็นหู ไล่ตั้งแต่อาย จูงไป สิไปใส่ก็มีแต่อายแก้วกุมารแก้วมงคลจูงแก้วกุมารไปแต่ละวัน กะบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง แก้ว มงคลจึงเกียรติจึงสร้างแก้วกุมารผู้เป็นน้องแต่ละมือแต่วันค่อยคันค่อยกันค่อยแก่ จังใดกะยาเมื่อนี้แก้วกุมาร ว่าจะขึ้นไปหาพ่อกับแม่เพื่อฟังความโอลมสั่งสอนกับ ของพ่อกับแม่สะก่อนเมื่อนี้
ลืม สงสัยเรื่องใหม่
อาจารย์ดนตรีเป็นขอมากุหลาบแดงเด้อ อามอบให้ทีมงานดอกตะแบงหน่อยเด้อกุหลาบแดงขอมา แล้วก็มอบให้ทีมงานบ้านสองคอนน้ำเด้อ กุหลาบแดง กำลัง อา
บ่เห็นแม่นคร
กำลังบาน ที่อาย ส่ง มอบให้แม่สมยง รำลึกความรักไว้อย่าได้ลาบัดหา เศร้า พี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อมาจำไกล เบิดอะไร ให้นางวน ส่งคืนอย่ารอ สา เอามวนมวนน้ำกันหนาวิธีเนาะที่เป็นทั้งเจ้าภาพบ้านใหม่ศรีวิไล สิบสี่กุมภาวันว่าเดือนไทยของขวัญจากใจสันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน ลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อวันคุณเศร้าละมันคงผ่อนคลาย หลายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์กระแสน้ำคนที่ซื้อดอกไม้ ว่าให้สู้ยังคิดเมื่อครั้งเฮานางนกกันสายหัวมดต่างกับผักพี่อีกลายนางจำได้หรือเล่นละบอสาธุเรือขึ้นบ่อละวันหลังให้ใครหัวใจพี่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันละว่าเลยทายดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระตาละไม้จันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิรนเมื่อใดสิรนจองจันบนฟ้ากระตายังปรารถนากระตายังปรารถนาวันไหนจันทาจะหล่นลงพื้น ดิน ไม่สิ้นสิวีละขอคอยต่อไป ถึงมันจะไม่ไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันใดเขาสั่งเจ้าจงคืนมา คืนมาบาดเฮือนสารมาเก่าคิดเห็นนะเจ้าละคนเจ้าหัวล้อให้คิดพ่อละคนส่งเดินนางให้คิดพ่อละคนส่งเดินนางขันขมันมุสะส่งขึ้นนะนอ ให้ส่งคืน เดินนางนอ
เบิ่งแน่เขาเต้นอีห่ามึง โอ้ย หาเบิ่งหัวมันอีนี่ได้ มึงนี่บ่จักจัน เห็นบอกว่านางเต้นก็เป็น ของเราหันก็ฮับปั๊บหมดนะ
วันนี้ผู้ฟังเอ๋ยเจ้าบ่ควรถึงเจ้ากำฝ่ายหมอท่องดีซะแล้วเป็นลูกบุญธรรมพอเลยเอามาเรียกบัดนี้ท่องดีเอ๋ยไปสันทีทีลาไปว่าจ้าบอกเพิ่นรู้ท่านผู้ทรงเพิ่นจะโหเห็นเจ้าหลวงปู่ดี ทองดีรับบทแสดงโดยศิลปินลูกบ้านนาบ่าวสุญญาน้อยเพชรลำเพลินมอบให้พี่น้องผมโอ้ยขน่อย